พณท่านนายเรเจป ไตยิป แอร์โดอัน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกี กรุงอังการา ในโอกาสสำคัญที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีเป็นสมัยที่สาม ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐตุรกีมีความสัมพันธ์ฉันมิตร และความร่วมมือมายาวนาน บนพื้นฐานของความเข้าใจอันดี และความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน ข้าพเจ้ามั่นใจอย่างยิ่งว่า ด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งต่อเนื่องของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะสร้างความเจริญรุดหน้า ในการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิด และส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วน และความร่วมมือระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุน รวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
นาฬิกาสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางสาวเปรมิกาสุจริตกุล นายกสมาคมนักเรียนเก่าฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงาน และขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยเกี่ยวกับการจัดงาน เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณสาธารณรัฐฝรั่งเศส และทรงดำรงตำแหน่งปฐมสภานายกกิตติมศักดิ์ สามัคคยานุเคราะห์สมาคมสยาม ซึ่งปัจจุบันใช้ชื่อว่าสมาคมนักเรียนไทยในฝรั่งเศส ในพระบรมราชูปถัมภ์ เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ณ บริเวณเชิงสะพานพระรามแปดเขตบางพลัด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปด เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาคือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระนาม อานันทมหิดล มีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดิน โดยเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณด้านหน้าอาคารอปรคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนประธานมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นายกสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิอนันทมหิดลแล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดจำหน่ายเข็มที่ระลึกวันอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมทบมูลนิธิโอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกวันอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่ผู้มีอุปการะคุณทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกองทุนอนันทมหิดลขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งมีพระราชดำริที่จะพระราชทานทุนให้นักศึกษาผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมไปศึกษาต่อให้ถึงระดับความรู้ชั้นสูงสุดอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อนำความรู้มาพัฒนาประเทศชาติและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หลังจากนั้นได้จัดตั้งขึ้นเป็นมูลนิธิอนันทมหิดลเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสอง
ที่สำนักงานเทศบาลตำบลนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี พร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ ชุด ไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบวาตภัย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมกับลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ตำบลนางบวชจำนวน สาม ครอบครัว พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวกับผู้ประสบภัยให้ได้ทราบ จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเหตุวาตภัยตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลกระทบใน แปด อำเภอโดยอำเภอเดิมบางนางบวชได้รับผลกระทบ ยี่สิบห้า ตำบล ห้าสิบ หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน สามร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน โดยจังหวัดได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย และดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชน ด้วยการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค และที่พักอาศัยชั่วคราว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว